วันนี้วันจันทร์ วันพักอีกแล้วนะครับ เมื่อวานวันอาทิตย์ฝนตกไม่ได้ปั่นนะครับก็เรียกว่าผมก็ไปเดินแทนใช่ไหมครับแล้วก็วันนี้เราจะไม่มีการชดเชยนะครับเวลาที่นักกีฬาซ้อมตามโปรแกรมซ้อมนะครับก็คือว่าสมมติเมื่อวานเราซ้อมไม่ได้ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับวันนี้เราก็ดำเนินตามโปรแกรมซ้อมต่อไปเลยนะครับพักก็คือพักไม่ต้องชดเชยนะครับ ยกเว้นแต่ว่ามันต้องแบบว่าหยุดไปนานๆจริงๆอันนั้นเราค่อยมาวางโปรแกรมซ้อมกันใหม่แต่ว่าถ้าแบบขาดซ้อมวันสองวันไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องชดเชย แล้วก็ อัปเดตนะครับก็คือสรุปแล้วก็คือ LRT แก่งกระจานนะครับเลื่อนนะครับเลื่อนไปเป็น31ตุลาคม 2564 เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องมาวางโปรแกรมซ้อมกันใหม่นะครับโปรแกรมซ้อมเดิม ที่ว่า7สัปดาห์มันไม่ใช่ละนะครับเพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยว กลับบ้านไปเราไปวางโปรแกรมซ้อมใหม่เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังครับว่าเราจะซ้อมกันไปยังไง พอดีเนี่ยผมกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องออฟฟิศซินโดรมผมเนี่ยปวดตรงไหล่เนี่ยสองข้างนี้มากนะครับก็พยายามทายาแล้วอะไรก็แล้วนะครับแล้วก็ยังไม่หายแต่ว่าคราวนี้บังเอิญเมื่อวานเนี่ยแฟนผมเนี่ยเขาเรียนออนไลน์นะครับเกี่ยวกับเรื่อง จี้กงพลังจักราอะไรจักระอะไรอย่างงี้นะครับแล้วผมเนี่ยก็คือไปแอบได้ยินเขาคุยกันถึงเรื่องท่าที่จะเรียกเปิดจักระอะไรอย่างนี้นะครับแล้วผมก็เลยลองทำตามนะครับปรากฏว่ามันช่วยเรื่องอาการออฟฟิศซินโดรมของผมได้เป็นอย่างดีอย่างไม่น่าเชื่อนะครับวันนี้ผมก็เลยเอามานำเสนอให้เพื่อนๆลองทำกันดูนะครับโอเควิธีทำก็ง่ายๆนะครับก็คือว่า เราก็คือทำมือแบบอย่างที่ผมทำเนี่ยผมอธิบายไม่ถูกนะครับก็คือว่าเนี่ยให้หลังมือเนี่ยมันเข้าหากันนะครับแล้วก็ หายใจเข้านะครับหายใจเข้า หลังมือเข้าหากันแบบนี้นะครับ แล้วก็ชูขึ้นไปเหนือศีรษะเรานะครับ หายใจออกนะครับ เนี่ยครับเราจะรู้สึกได้เลยนะครับว่ากล้ามเนื้อโดยเฉพาะตรงไหล่เนี่ยมันผ่อนคลายนะครับลองทำดูนะครับ ลองทำสัก5ครั้ง10ครั้ง นะครับ ผมว่าโอเคนะครับแล้วเนี่ยผมรู้สึกเลยนะครับว่าไหล่เนี่ยมันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะครับ นี่ครับ ก็คือว่างเมื่อไหร่นะครับรู้สึกเจ็บปวดก็ทำนะครับ ดีขึ้นเยอะ ไม่เชื่อลองทำดู ลองเอาไปทำกันดู ผ่านไปสำหรับการเดินวันนี้นะครับเดินเป็นระยะทางประมาณ2 กิโลครึ่งใช้เวลาประมาณ35 นาทีแต่ว่า ไม่ไหวแล้วครับต้อง รีบกลับ ร้อนจัดนะครับอากาศร้อนมากตอนนี้35 องศานะครับเพราะนั้นเนี่ยคือถ้าอากาศร้อนจัดก็ควรที่จะ พอนะครับแล้วเดี๋ยว เย็นนี้เดี๋ยวผมค่อยหาสะสมใหม่เพิ่มสะสมก้าวเพิ่มนะครับก็คือวันหนึ่งเนี่ยผมพยายามที่จะเดินให้ได้ประมาณ 8,900 นะครับเมื่อวานเดินไป 19,000 นะครับเพราะว่า ไปตลาดด้วยนะ <laughs> แต่ว่าหลักๆก็คือ 8,900 มันจะช่วยให้เราเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นมา เรามาเข้าสู่ช่วงตอบคำถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ Motif นะครับพอดีว่ามีคำถามนะครับถามเข้ามาว่าเจ้าตัว2ตัวนี้นะครับมันต่างกันยังไงนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยคือ Motif Chain Spray Race นะครับคือเป็นตัวหล่อลื่นสเปรย์หล่อลื่นโซ่นะครับตัวนี้ก็เป็น Motif Cycling Chain Spray Ultra นะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวหล่อลื่นโซ่เหมือนกันนะครับแล้ว2ตัวนี้มันต่างกันยังไงนะครับก็คือแรกก็คือไอ้ตัวนี้เนี่ยราคาเนี่ยมันแพงกว่านะครับไอ้ตัวนี้เนี่ยราคาเป็นครึ่งหนึ่งของตัวเซรามิกนะครับซึ่งตัว Chain Spray Race นะครับ Chain Spray Race ก็คือว่า เวลาที่เราพ่นลงไปที่โซ่ของเรานะครับมันจะเหมือนกับเคลือบด้วยสารเทฟลอนนะครับซึ่งมันก็เพิ่มความเรียกว่า หล่อลื่นให้กับโซ่ของเรานะครับผมทดลองใช้แล้วประทับใจนะครับแล้วก็มันจะไม่ทำให้เจ้าตัว สารหล่อลื่นเนี่ยมันจะแบบไม่ใช่เป็นน้ำเปียกๆนะครับมันก็จะพ่นไปแล้วมันก็จะแห้งนะครับแล้วก็เคลือบโซ่นะครับเพราะนั้นเนี่ยโซ่ก็จะดำยากด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยคือพ่นครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ได้ประมาณสัก 200-300 กิโลเมตรนะครับผมโอเคส่วนตัวนี้นะครับหลักการทำงานเหมือนกันนะครับก็คือพ่นไปบนโซ่นะครับหลังจากที่เราทำความสะอาดโซ่เสร็จแล้วนะครับส่วนตัวนี้เนี่ยพ่นที่เฟืองได้ด้วยนะครับเวลาที่พ่นไปนะครับเจ้าตัวเซรามิกเนี่ยมันก็จะทำให้เป็นแบบมีสารสีขาวๆนะครับมาเคลือบที่โซ่และเฟืองของเรานะครับซึ่งไอสารสีขาวๆน่ะก็คือเซรามิกนั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยเท่าที่ผมใช้นะครับแน่นอนครับเซรามิกเนี่ยพูดกันจริงๆนะครับก็คือประสิทธิภาพมันดีกว่าเทฟลอนผมไม่ได้ว่าเชียร์ตัวแพงนะครับแต่ว่ามันดีกว่าจริงๆนะครับแต่ว่าถามว่าตัวนี้ก็ดีไหมก็ดีนะครับเพราะนั้นเนี่ยใช้ได้ทั้ง2ตัวแล้วแต่ว่าใครเนี่ยมีงบประมาณแค่ไหนเท่านั้นเองนะครับผมก็คือว่าต่างกันนิดหน่อยนะครับตัวนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับการแข่งขันตัวนี้ก็ใช้ได้ในการแข่งขันได้แต่ว่าตัวนี้มันก็อาจจะว่ามีภาษีดีกว่าหน่อยหนึ่งว่างั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการคร่าวๆเกี่ยวกับเจ้าตัวสเปรย์หล่อลื่นโซ่ของโมทีฟทั้ง2ตัวนะครับเดี๋ยวเที่ยวหน้านะครับผมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะครับว่าโอเคเจ้าตัวสเปรย์กับตัวน้ำมันหล่อลื่นโซ่เนี่ยมันต่างกันยังไงโปรดติดตามตอน
Worse. World. Didn't.
Write the word.
That's all I learned for now.